ครับผมต่อไปครับแม็กขอถามถึงประชาชนครับว่าประชาชนเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์กับยังไงกับแสงนี้ครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ คือ เมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องการพัฒนาเยาวชน
ครับ
นะครับ ตั้งแต่มัธยมปลายขึ้นไปจนถึงระดับปริญญาเอกเนี่ย นี่คือลูกหลานคนไทยทั้งนั้นนะครับ นี่คือประโยชน์โดยตรงที่ลงไปถึงครอบครัวที่เห็นแต่ว่าแน่นอนที่สุดเราก็ต้องยอมรับว่า เด็กๆที่จะเรียนวิทยาศาสตร์ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่มากนัก ถ้าจะมองกันอีกนะครับ อย่าง วันนี้ที่เราเปิดบ้านให้กับภาคอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าอุตสาหกรรมสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกขายผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพสูงขึ้น แล้วกระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยทำขึ้นในประเทศไทยก็จะทำให้ต้นทุนนั้นต่ำนั่นหมายความว่าประชาชนโดยรวม
ครับ
ก็จะได้สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ บริษัทเหล่านี้ที่มีคุณภาพสูงขึ้นกว่าเดิม ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับที่สามารถเห็นได้นะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยครับเราใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่คือเครื่องกำเนิดแสง ตลอดจนการทำวิจัยขั้นลึกซึ้ง นะครับในบางแง่มุมที่จะไปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดี
อืม
วัฒนธรรมนะซึ่งสามารถตอบโจทย์ว่าเราเป็นใครมาจากไหน นะครับ หรือว่า เครื่องประดับที่เราใช้อยู่เนี่ยสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลนะฮะมีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอื่นๆบนโลกใบนี้ไหม
อืม ครับ
มันจะทำให้เรามีความรู้สึก ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย มีความตื่นตาตื่นใจ มีความตื่นเต้นที่จะได้ยิน ผลการทำวิเคราะห์วิจัยเหล่านั้น ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากในการเข้าถึงประชาชน แล้วก็ ปรับเปลี่ยนสังคมนะฮะจากสังคมความเชื่อที่อาจจะมีเหตุผลบ้างไม่มีเหตุผลบ้าง หรือมีเหตุผลน้อยบ้าง ไปเป็นสังคมวิทยาศาสตร์ที่มีความเชื่ออยู่บนหลักเหตุและผล
ครับ
โดยสมบูรณ์นะครับทางสถาบันของเราเนี่ยจะเป็นสถาบันที่เป็นเครื่องมือหนึ่งเลย
อืม
ที่จะช่วยผลักดันแล้วก็พัฒนาสังคมไทยไปสู่ความเป็นสังคมวิทยาศาสตร์ที่สมบูรณ์นะครับ
ครับ เมื่อกี้ท่านผอพูดถึงวัฒนธรรมครับ แม็กอยากทราบว่าประเทศเพื่อนบ้านเราอะฮะในอาเซียนเนี่ยมีการใช้แสงซินโครตรอนไหมครับ
ขออนุญาตตัวอย่างมีประเทศเวียดนามนะครับที่
ครับ
นักวิทยาศาสตร์อาวุโสของท่านเนี่ยได้มาพบปะกับผมแล้วพูดคุยเลยบอกว่า มีความสนใจมากที่จะนำวัตถุโบราณของทางเวียดนามเนี่ยเข้ามาศึกษา นะครับให้รู้ถึงองค์ประกอบวัตถุเหล่านั้นให้รู้ถึงแหล่งกำเนิดต้นกำเนิดนะครับของรากเหง้าทางวัฒนธรรมทางนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันเนี่ยมีอยู่ทีมงานหนึ่งที่เข้มแข็งมากนะครับทางด้าน ใช้แสงซินโครตรอนเพื่อการวิจัยทางด้านโบราณคดี
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้มี ทีมนี้มีชื่อเสียง ลงไปในระดับนานาชาติเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทำให้ประเทศเพื่อนบ้านสนใจมากผมอยากเรียนท่านผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงว่าในความที่เราเป็นประเทศอาเซียนเนี่ย
ครับ
หากผลการวิจัยทางด้านวัตถุทางโบราณคดี เกิดให้คำตอบแล้วยืนยันออกมาว่า เราคือ เผ่าพันธุ์เดียวกันเรามีสายเลือดเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันจะยิ่งทำให้เกิดความรักความสามัคคีนะครับทั้งในชาติแล้วก็ในกลุ่มประเทศอาเซียนคือแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมจากที่ในกลุ่มประเทศอาเซียนเราอาจจะดูว่าหลวมๆนิดหน่อย
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือประโยชน์อีกประการหนึ่งที่อาจจะมองยากสักนิดนะครับถ้าไม่ได้มาพูดคุยกันนะฮะ
จริงๆ คือถ้าคนทั่วไปก็อาจจะมองว่าแสงซินโครตรอนเนี่ยมันใช้ในภาคธุรกิจเท่านั้นในการเพิ่มมูลค่า แต่ในมุมมองเมื่อกี้ที่ท่านพูดมาก็คือการเชื่อมความสัมพันธ์
ทางด้านวัฒนธรรมเลยสังคมวัฒนธรรม พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการทูต
ก็คือมันจะมีประโยชน์แฝงอยู่ใน
แต่ใช่ครับอยู่ในนี้แหละอยู่ในเครื่องมือนี้แหละ
ครับ ครับผมอยากให้ท่านผอครับพูดถึงแนวทางในการปฏิบัติครับต่อไปในทิศทางของการดำเนินงานของทางสถาบันครับ
ภารกิจของสถาบันนะครับ3ด้านหลักๆก็ได้แก่การวิจัย นะครับการให้บริการ แสงซินโครตรอน
ครับ
นะแล้วก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็การ พัฒนากำลังคนของประเทศนะฮะ ทั้ง3ด้านนี้เนี่ยเราทำงานในปัจจุบันมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นเลิศในภูมิภาคอาเซียน ยังไงก็ตามเนี่ยถ้ามองว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนมีเพียงประเทศไทย กับประเทศสิงคโปร์เท่านั้นที่มีเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนะครับแล้วเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนที่ประเทศไทยนี้มีขนาดและมีระดับพลังงานที่ ที่สูงกว่าที่ประเทศสิงคโปร์และมีการใช้งานอย่างกว้างขวางกว่ามากนะครับ ถ้ามองในแง่มุมเฉพาะเรื่องเครื่องกำเนิดแสงเราอาจจะพูดว่าเราเป็นเลิศแล้วในภูมิภาคอาเซียนแต่เท่านั้นมันยังไม่พอเพราะว่าสถาบันมุ่งมั่นที่จะต้องพัฒนาการให้บริการ
ครับ
ทั้งกับนักวิจัยไทย นิสิตนักศึกษาชาวไทยนะครับให้มีคุณภาพการบริการที่ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้บริการนักวิทยาศาสตร์ในกลุ่มอาเซียนแล้วก็ต่างๆทวีปด้วยนะครับที่เข้ามาใช้บริการกับเราให้ได้รับการบริการที่มีคุณภาพดีแล้วก็ประทับใจต่อไปนะครับก็อันนี้คือความมุ่งมั่น
ครับ
ที่เราจะพยายามทำนะครับให้ดีที่สุดนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ต้องขอบคุณน้องแม็กนะครับ
ครับผมงั้นแม็กขอให้พูดเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าช่องทางการติดต่อ การใช้บริการหรือด้านงานต่างๆณสถาบันแห่งนี้ครับอยากให้พูดเน้นย้ำเลยครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมนะคะสามารถที่ติดต่อเข้ามาได้โดยตรงที่ส่วนงานพัฒนาธุรกิจนะคะโดยที่สามารถโทรเข้ามานะคะหรือว่าจะ walk in เดินเข้ามาที่สถาบันก็ได้นะคะก็คือทางเราเนี่ยมี น้องๆพร้อมนะคะที่จะให้คำปรึกษา
ครับ
นะคะถ้าโทรเข้ามาเนี่ยก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ044 217 040นะคะต่อ1607ถึง1609ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะของสถาบันนะคะลอง search สสตามที่ท่านผู้อำนวยการพูดไว้นะคะแล้วก็จะมีไอคอนของส่วนงานพัฒนาธุรกิจคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างนะคะมีเบอร์โทรศัพท์สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาได้ก่อนค่ะ
ครับ ครับผมอย่าลืมนะครับว่าช่องทางการติดต่อนี่ง่ายมากแล้วก็แค่พิมพ์
สสค่ะ
อะไรครับ
สอเสือซอโซ่ครับแล้วกด enter
เจอเลยครับโอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการกับดรมากครับผม
ขอบคุณน้องแม็กมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตั้งแต่วันที่แม็กได้เข้ามาในสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนแห่งนี้นะครับ แม็กก็ได้เข้าใจแล้วครับว่าแสงซินโครตรอนนั้นให้อะไรกับภาคอุตสาหกรรมในบ้านเราได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ และแม็กก็มั่นใจนะครับว่าใครที่สนใจเข้ามาใช้บริการนั้นไม่ผิดหวังเป็นแน่ครับ สุดท้ายนี้นะครับแม็กก็หวังเหมือนกับที่ท่านดร.สราวุธได้กล่าวไว้ในรายการครับว่า แสงซินโครตรอนนี้จะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่มีเหตุผล และทำให้เกิดสังคมวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นมาในประเทศไทยครับ วันนี้เวลาของรายการ Most Exclusive ก็หมดลงแล้วนะครับ สามารถติดตามชมรายการ Most Exclusive ได้ใหม่ทางช่อง Most Channel สำหรับวันนี้แม็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ